วันนี้จะมาสั้นๆครับวันโทษนี้กำลังเผ็ดร้อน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 ยังไงครับ กินกะเพรามาทุยไม่ใช่นะครับวันนี้จะมาดูดราม่ากันครับคือ <laughs> จุดเริ่มต้นก็คือลุง Suvit Chai นะครับตอนนี้กำลังร้อนแรงกันเลยทีเดียวนะครับใน Facebook นะครับ <laughs> กำลังร้อนแรงกันเลยครับนั่นก็คือลุงคนนี้นะครับ รู้สึกว่าจะไปโพสต์อะไรกับ ก็ใช้ได้อยู่ก็ประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับเราจะไปดูนะครับเราจะไปค้นคว้าหารอยยิ้มนะครับทุย <laughs> เนี่ยพี่ออยเขายังไงนี่เลยครับ ตอนนี้ก็ต้องตามกระแสนิดนึงนะครับแน่นอนเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ไหนวะ ไหนอะ มันอยู่ไหนอ่ะอ๋อเจอแล้ว <laughs> นั่นคือ ชื่ออะไรเนี่ยเป็นอันนี้จริงๆมันเกิดจากเฟซจากไม่รู้ว่าใครสวยๆคนนึงเนี่ยใครไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก็ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงสวยๆคนนึงอ่ะนะ แล้ว <laughs> ลุงแกก็ไปบอกว่าเฮ้ยว่าไงจะไปแบบว่า จะไปช่วยอะอะไรอย่างเงี้ยจะไปแบบจะผ่อนค่ารถค่าคอนโดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะผ่อนให้ลุง อะไรอย่างเงี้ยฉัน <laughs> นึกแล้วหาก็ประมาณนั้นนะครับลุงแกแบบว่า บอกตามตรงก็หื่นนะแล้วไปดูครับนี่ผมขอบคุณ จากคลิปนี้ด้วยนะครับไม่รู้จะใครไป <laughs> อะไรแม็กซิมัมโอเคขอบคุณมาต้องตามกระแสนิดหนึ่งนะครับ <coughs> แล้วไปดูเฟซของแกนะครับนะฮะ ว่ามันเป็นยังไงมั่งก็ลุงเนี่ยก็เอ้ลุงว่าไงสวัสดี ลุงก็แกก็ถือว่ามีฐานะนะดูดิครับดูห้องทำงานลุงเขาสิครับก็ใช้ได้อยู่อ่ะก็ประมาณนั้นแหละโอเคแล้วดูรูปภาพลุงครับโอเคครับลุงก็ถือว่ามีฐานะมากครับรู้สึกว่าจะเป็น อะไรเนี่ยนะครับโอ้โหกินอาหารแพงด้วยลุงสุดยอดมากไปเลยแล้วไปดูและสรุปครับไปดูเพื่อนเฟซแกครับ <laughs> โอ้โหครับดูครับสุดตีนร้อนแรงร้อนแรงอ่ะมัน แน่นอนอ่ะมันแน่นอนอ่ะนะ <laughs> แบบบึมอ่ะนะครับไม่ เดี๋ยวมัน นี่บุตรชัยสุนทรนะครับ <laughs> เพื่อนผู้ชายคนเดียวหรือเปล่าโอ้โหทั้งหมดนี่ผู้หญิงหมดเลยนะครับมี185คนครับตอนนี้ มี185คน <laughs> มี185คนผู้หญิงหมดเลยครับโอ้โหสุดยอดมากลุงสุดยอดมากครับแล้วขอบคุณมากครับ สุดยอดเป็นจริงเลยทุยไม่ใช่ครับประเด็นคือเราอย่าไป ว่าทั้งสองฝ่ายแหละนะครับก็ ไม่รู้จะว่าไงก็มันดราม่าเนาะก็ขอบคุณคลิปจากคุณ Maximum Game CH นั่นคือ Channel นะครับขอบคุณมากครับโอเคก็ไม่รู้จะ ยังไงแล้วนะขอ <laughs> ดูพิวตี้พายอยู่แล้วก็งงอื่นอืมโอเคไปโอเคครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยไอ้ยาชิชาเฮ้ย